ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ channel นะครับ สำหรับ คลิปคลิปนี้ครับ จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ไปดูความแปลกของสามเหรียญนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับว่าจะมีความแปลกและก็ มีมูลค่ามากกว่าหน้าเหรียญอย่างไรนะครับ ไปที่ไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่านะครับว่า เหรียญทั้งสามเหรียญเนี่ยมีความต่างกันยังไงนะครับ มาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับ ด้านหน้าของเหรียญจะมี รูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ชงฉลองพระองค์กลุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และก็รัชกาลที่เก้านะครับด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็น วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ความแปลกของเหรียญเหรียญนี้นะครับก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มีความเรือนรางตรง เจดีย์แล้วก็ จำนวนบอกราคานะครับ ซึ่งเป็นปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เห็นหลายๆคลิปนะครับมา หลายๆท่านที่ลงเกี่ยวกับวิดีโอ ของเหรียญนะครับ ที่มีลักษณะแบบนี้นะช่องส่องเหรียญก็ได้พบมาครับก็เลย เก็บมาให้ฝากเพื่อนๆที่ชอบสะสมเหรียญแปลกนะครับมา ชมพร้อมๆกันนะครับ ก็เป็นเหรียญปีสามเจ็ดนะครับ ลักษณะ ก็จะ ประมาณนี้คล้ายๆกันหมดครับทั้งสามเหรียญ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าล้านสองแสนเหรียญครับสำหรับสำหรับเหรียญ ปีสามเจ็ดครับชนิดหนึ่งบาท มีมูลค่านะครับอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทนะครับ สำหรับเหรียญปกตินะครับมีราคาที่ ในเว็บไซต์นะครับมีการขายกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นเหรียญแปลก เหรียญหนึ่งนะครับของปีสามเจ็ดนะครับมาดูเหรียญต่อไปนะครับว่า มีความคล้ายกันยังไงนะครับ ก็เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ คล้ายกันอีกนะครับคล้ายกับปีสามเจ็ดนะ ปีสี่เจ็ดก็มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ เก้าร้อยสามล้านเก้าแสนหกหมื่นสี่พันเหรียญนะครับก็มีมูลค่าใน ขายในเว็บไซต์นะครับมีอยู่ที่สิบห้าบาทนะครับสำหรับเหรียญปี สี่เจ็ดนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญแปลกแบบนี้ ราคาก็น่าจะนะครับสูงขึ้นนะครับ มาดูเหรียญต่อไปเหรียญสุดท้ายครับ ก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ นะครับเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ สำหรับเหรียญปีสามสิบห้านี้นะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหกล้านสองแสนสามหมื่นเหรียญนะครับ สำหรับ มูลค่านะครับ ก็ ยังไม่มีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ เหรียญราคานี้นะครับราคา ชนิดหนึ่งบาทปีสามสิบห้านะครับ แต่ว่านะครับมีราคามากกว่าหน้าเหรียญแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งดูแล้วมีการอา อาจจะถูกอะไรสักอย่างนะครับมา กระทำให้เกิด การเลือนลางแบบนี้นะครับ เพื่อนก็นะครับ มา พิจารณาด้วยกันนะครับว่าผมก็เป็น นักสะสมรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับมาเจอเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งสามเหรียญนะครับ ก็มีความ เหมือนที่แตกต่างนะครับ สำหรับเหรียญ แต่ละปีพศนะครับ ก็มีคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนที่ชอบสะสมเหรียญนะครับมาดูลักษณะเหรียญที่แปลกได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคนส่องเหรียญครับได้ทำคลิปดีๆนะครับมา ฝากเพื่อนๆที่ชอบสะสมเหรียญนะครับ ได้ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางอาจจะวันข้างหน้ามูลค่าของเหรียญประเภทนี้นะครับลักษณะแบบนี้อาจจะมีมูลค่าสูงนะครับ ก็จะ สามารถที่จะมีรายได้เกี่ยวกับการสะสมเหรียญได้นะครับ ช่องคนส่องเหรียญก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ ที่ อาจจะเจอสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับก็สู้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆพี่ๆประมาณนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม